เช้าเมื่อวานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเช้าเมื่อวาน รัฐมนตรี ไปร่วมพิธีทำบุญเนื่องในวันแม่ที่ท้องสนามหลวง คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองนายก ไปร่วมพิธีด้วยดังนั้นจึงหนีนักข่าวไม่ออก
ใช่ปะกับนักข่าวนักข่าวก็ต้องถาม
นักข่าวล้อมหน้าล้อมหลังเอาไม้จ่อปากยิงคำถามเรื่องที่คุณภูมิธรรมเชิญประชุมเย็นวันที่ 12
เย็นเมื่อวานนี้แหละเจอกันตอนเช้าแต่ถามว่าเย็นน่ะเห็นมีนัดประชุม
นักข่าว มุ่งไปในที่ประเด็น จะคุยกันหัวข้ออะไร
ใช่เขาอยากจะรู้ทำไมอยู่มานัดประชุมแบบนี้
คุณอนุทินตอบว่า
ตอบสั้นๆวันนี้คุยกันในเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex
อธิบายกันนิดหนึ่ง Entertainment Complex หรือศัพท์เป็นทางการอย่างยาวๆว่า สถานบันเทิงครบวงจร
ค่ะ
บันเทิงด้วยครบวงจรด้วย ดังนั้นหน้าตาของมันก็จะเหมือนมาเก๊าเอากันอย่างนี้มีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้า มีสนามกีฬา
มีทุกอย่างอ่ะ
มีนู่นมีนี่และที่สำคัญที่สุดในความเป็น
ครบวงจรจริงๆ
Entertainment Complex หรือสิ่งที่เรียกว่า Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรมันต้อง
มี
มีคาสิโนเสรีอยู่ในนั้นด้วย
จะขาดไม่ได้เลย
ดังนั้น จะไม่ entertain ดังนั้นจะไม่ ครบวงจรโอเค
ถ้าไม่มีคาสิโนอ่ะคาสิโนเสรี
โอเค โอเคเอาเป็นว่าชัดๆเรียกประชุมระดับหัวหน้าเลขาพรรคร่วมทุกพรรคในวันหยุด คุณอนุทิน พูดชัดเจนเขานัดคุยเรื่องกฎหมาย Entertainment Complex หรือแปลเป็นภาษาจิโกว่าคาสิโนเสรีเอาง่ายๆก็แล้วกัน
ค่ะและคุณอนุทินก็แจ้งแล้วว่าไม่ได้ไปด้วยส่งตัวแทนไปติดภารกิจ
โอเค โอเคแต่คราวนี้นักข่าวได้คำตอบแล้วใช่ไหม เดอะอ้วนนัดคุยเรื่องอะไร
อ๋อจะคุยเรื่อง entertainment
หันไปอีกทาง ปะกับคุณพิรพันธ์
หัวหน้าพรรคค่ะ
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะก็ถามเหมือนกัน
ก็ถามด้วยคำถามเดียวกันนั่นแหละเดอะอ้วนเรียกประชุมเย็นนี้ระดับหัวหน้าระดับเลขาพรรคร่วมเสียด้วยคุยกันเรื่องอะไรอย่างไร ไปฟังกันครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เรื่องคาสิโนมีเรื่องอื่นไหมคะ เหรอเรื่องคาสิโนแล้วจุดยืนของพรรคเป็นไงคะ เหมือนเดิมคือ เอ้าเห็นด้วยใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ที่ยังไม่เห็นกฎหมาย หมายถึงจะคุยกันในตอนเย็นเนี่ยเหรอคะ มันจะมีอะไรที่จะต้องเสนอแนะเขาไหมคะในฐานะนักกฎหมาย อ๋อ พี่ของพรรคตกลงคือกี่เข้าแล้วว่ายังอยู่ไหม
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
นะคะ
เอาละครับ
เหมือนยอมรับว่าจะคุยเรื่องนี้จริง
คือ บริบทณขณะนั้นเนี่ยภาวะแวดล้อมณขณะนั้นไม่เอื้อให้คุณพีรพันธ์หยุดตอบเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
ดังนั้นจึงเกิดสภาพอย่างที่เห็นบนจอนะครับ แต่จับความได้ว่า confirm ว่าเดอะอ้วนเรียกประชุม เรื่องคาสิโนเสรี
ค่ะ
Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจร
ใช่ นักข่าวก็เลยถามต่อจุดยืนของรทสช.เป็นอย่างไร
นะครับ ย้ำอยู่คำเดียว
ใช่ค่ะ
ต้องดูกฎหมาย
ต้องดูข้อกฎหมาย
สรุปก็คือขอดูตัวร่างพรบ Entertainment Complex ก่อนหรืออย่างไรอ่ะโอเคว่ากันไป
ค่ะ นั่นในส่วนของคุณพีรพันธ์นะ
คราวนี้ไปกันที่เลขาพรรคเพื่อไทยคุณสรวงศ์เทียนทอง
ก็ยืนยันตรงกัน ค่ะ
นักข่าวก็ยิงคำถามคล้ายๆกันเรื่องเรียกประชุมตอนเย็นวันหยุดวันที่12นั่นแหละ โอเคไปฟังกันสักนิดสิครับ
เชิญค่ะไปดูข้อมูลกันเลยนะคะที่คุณสรวงศ์ให้สัมภาษณ์นะคะ
คุณสรวงศ์ให้สัมภาษณ์ ก็ยาวพอสมควรแต่ตัดตอนมาสัก2 ประเด็นสัก2 ย่อหน้าก็แล้วกัน
เอาไฮไลท์ ค่ะ
ย่อหน้าแรกกันนะครับ คุณสรวงศ์ก็บอกว่าที่เชิญระดับหัวหน้าเลขาของพรรคร่วมทุกพรรคมาคุยกันก็เป็นเรื่องของการต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะเสนอกฎหมายเข้าสู่สภาซึ่งรวมไปถึงกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรที่เคย ผ่านสภามาแล้วในเรื่องของข้อสังเกตแล้วจะมาถกกันว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ครม.เมื่อใดรวมไปถึงมีอะไรที่เห็นต่างกันหรือไม่
แสดงว่าจะคุยกันสิ
ก็แสดงว่าคุณสรวงศ์เลขาพรรคเพื่อไทยก็
จะคุยกัน
confirm ว่าจะมีเรื่อง ร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรเข้าสู่การพิจารณา ก็คงจะต้องตกผลึกร่วมกันทุกพรรคร่วมรัฐบาลเสียก่อนที่จะเสนอในช็อตต่อไป
เย็นวานนี้ ครม. ค่ะ
ความอีกตอนหนึ่ง
ค่ะบอกดังนี้ค่ะการมีสถานบันเทิงครบวงจรหลายๆคนเห็นด้วยแต่กฎหมายตัวเดียวก็คือบ่อนการพนันหรือกาสิโนมีหลายฝ่ายที่มีความเห็นแตกต่างกันแต่ทั้งหมดทั้งปวงหากยกกฎหมายในต่างประเทศอย่างประเทศเพื่อนบ้านผมมองว่าตรงนี้เราสามารถพูดคุยกันได้แล้วจะทำให้ลงตัวที่สุด
โอเค
เลขาสรวงศ์กล่าวไว้เมื่อวาน
ทั้งหลายทั้งปวงก็คือก่อนประชุมร่วมกันตอน 5 โมงเย็นที่ทำเนียบนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังประชุมเมื่อวาน นักข่าวก็ไปถามคุณภูมิธรรมคนเรียกประชุม
คนเรียกประชุม
ผลการประชุมเป็นอย่างไร Entertainment Complex ตกผลึกร่วมกัน ทั้ง 100% หรือไม่ประมาณนั้นไปฟังคุณภูมิธรรมตอบ
เชิญค่ะ
ก่อนขึ้นท่านเลขาก็บอกเรื่องคาสิโนสาเหตุที่ยกเลิกเป็นเพราะกลัวเรื่องประเด็นร้อนทางการเมืองเลย
ไม่ใช่ครับผมพูดมาตั้งแต่ต้นที่คุณถามว่าไม่มีเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นการประชุมประจำเดือนซึ่งใครอยากจะเอาเรื่องอะไรมาพูดก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้พอคุยเรื่องนี้ก็จบแล้วก็ไม่มีการหยิบเรื่องอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องที่ สื่อได้คาดการณ์กันไปเองนะครับไม่ได้มีการกำหนดวาระผมเป็นคนเรียกประชุมก็บอกแล้วว่าสถานการณ์ที่พรรคก้าวไกลไปเนี่ยมันมีเรื่องที่เราต้องคุยกันอย่างน้อยสองเรื่องแต่พรุ่งนี้ผมเดินทางแต่เช้าก็เลยเรียกประชุมวันนี้
โอเค ชักงงเหมือนกันนะ
อืม
ก็ในเมื่อคุณอนุทินรองนายกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนพูดเอง
อืม
จะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex
ค่ะ
คุณพิรพันธ์รองนายกหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ปฏิเสธก็รับว่าจะคุย
เรื่องที่จะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex
ค่ะ
คุณสรวงศ์เลขาพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าก็คุยกันเรื่องร่างกฎหมายที่จะผลักดัน
เข้าสู่สภารวมไปถึงเรื่องกฎหมายสถานบันเทิง
ซึ่ง มันก็จะมีเรื่องของร่างพรบ Entertainment Complex รวมอยู่ด้วยเอ้า
ใช่
พอมาถึงรอบคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์หลังการประชุมว่าสื่อคาดการณ์กันไปเอง
หลังประชุม ไม่ได้บอกว่าจะประชุมเรื่องนี้
ไม่ได้บอกว่าจะมีเรื่อง Entertainment Complex
คนก็คิดกันไปเยอะนะ
มันเป็นเรื่องของการประชุมแกนนำพรรคร่วมประจำเดือน
ใครจะเอาเรื่องอะไรเข้ามาคุยก็ได้
งง
อ่ะ
เอาไปกันอีกคลิปหนึ่ง
ยังมีใช่ไหมคะ
คุณภูมิธรรม
เชิญค่ะ
ฮะเรื่องคาสิโนฮะตอนนี้กระทรวงการคลังรับฟังความคิดเห็นอยู่จะจบวันที่ 18 ก่อนพอจบแล้วเนี่ยฮะต้องมีการหารือกันในพรรคร่วมก่อนเสนอเข้าครม.เลยไหมฮะ
เรื่องกาสิโนเป็นเรื่องที่รัฐบาลรับไปในกระบวนการแล้วไปทำประชาพิจารณ์อยู่นะครับถ้าได้ประชาพิจารณ์เรียบร้อยก็ต้องมาส่งที่กฤษฎีกาให้ดูกฤษฎีกาดูชัดเจนแล้วถึงมาเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งถ้าครม.ตกลงยังไงก็ส่งไปที่สภานะครับ
แต่ไม่จำเป็นต้องหารือใน
เพราะนั้นในกระบวนการมันยังไม่จบมันตกลงกันในพรรคร่วมมันในรัฐบาลแล้วล่ะซึ่งประกอบไปด้วยทุกพรรคถูกไหมฮะพอประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ไปตามกระบวนการเพราะนั้นถ้าเสร็จผ่านจากกระบวนการตรงนี้มาก่อนเข้าครม.เนี่ยก็อาจจะต้องคุยกันอีกครั้งซึ่งก็ไม่ได้ใจและเข้าเร็วอังคารหน้าหรืออะไรมันมีกระบวนการของมันอยู่แล้วก็ให้รอไปตามกระบวนการนะครับ
แต่โดยรวมพรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วยกับการเสนอเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้คุยฮะแต่ว่าถ้าครม.ผ่านแล้วก็แสดงว่ามันก็เห็นไปตามนั้นแหละ
ท่านรองก็มีข้อเสนอว่าประชาพิจารณ์อาจจะไม่เพียงพอต้องเรื่องนี้ต้องทำประชามติอะไรบ้าง
โอ้ยังไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้นแหละครับก็ตอนนี้ไปตามกระบวนการการเสนอกฎหมายแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้หยิบมาคุยเพราะว่าถือว่ามันผ่านครม.ไปแล้วนะครับ
โอเค ตกลงในพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วล่ะก็แปลกใจพอสมควรดังนั้นเราจะไปกันที่
ค่ะเราไปกันที่ท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเลยละกันนะคะคุณสรวงศ์เทียนทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรวงศ์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่มรรัตน์พี่อนันต์
ครับครับคุณสรวงศ์ได้ยินสัญญาณทางฝั่งผมชัดเจนใช่ไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
โอเคคุณสรวงศ์เอาเข้าสู่ประเด็นเลยก็แล้วกันนะครับตกลงเมื่อวานตอนเย็นได้คุยกันเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรหรือไม่ครับและถ้าไม่ได้คุยทำไมจึงไม่ได้คุยกันครับ
ประเด็นแรกก่อนเลยครับพี่ดนัยพี่มรรัตน์ครับ
ค่ะ
มันเป็นการประชุมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่เดือนนี้เราไม่ได้ทานข้าวกันเฉยๆนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าจะมีการพบปะพูดคุยกันในตัวพรรคร่วมรัฐบาลกันทุกเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
และคราวนี้ที่ท่านภูมิธรรมเชิญประชุมเมื่อวานนี้เพราะว่าวันนี้ท่านจะเดินทางไปคาซัคสถาน
ครับ
แล้วจะกลับมาอีกทีวันที่20กว่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันท่านก็กลัวว่าจะเว้นระยะช่วงระยะเวลามากเกินไป
ครับ
นะครับก็เลยการมีการเชิญประชุมเมื่อวานนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ในห้องประชุมก็จะแต่งชุดขาวกันไปเพราะว่าต้องไปทำพระราชพิธีต่อตอนเย็นที่ท้องสนามหลวง
ครับ
นะฮะคราวนี้การพูดคุยกันก็เป็นวาระปกติเลยครับว่าท่านใดมีวาระอะไรแต่เมื่อวานนี้ก็จะมีวาระที่เป็นพิเศษขึ้นมาก็คือ สถานการณ์ทางการเมืองนะครับในหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับแล้วก็ตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาคือพรรคประชาชน
ครับ
ในเรื่องนี้ก็คือมีสมการทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
ครับ
ก็ผลสรุปก็คือไม่มียกเว้นแต่สส บางท่านของพรรคก้าวไกลที่ถูกตัดสิทธิ์
ครับ
นะครับน่าจะประมาณสัก5คนที่ไม่ได้กลับเข้ามาอยู่ในสภา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มีการพูดคุยกันก็เรื่องของหนึ่งก็คือการตั้งรองประธานสภา
ครับ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของจำนวนประธานกรรมาธิการสามัญในสภา
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ครับ
แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการหาผู้สมัคร พิษณุโลกเขตหนึ่งแทนหมออ๋อง
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการประชุมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแค่40นาทีเพราะว่า ทุกท่านต้องรีบกลับไปที่ท้องสนามหลวงเพื่อจะ ดำเนินพิธี
ครับ
จุดเทียนชัยถวายพระพรพรุ่งนี้เมื่อวานนี้นะครับ
โอเค
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอเค ยิ่งฟังก็ยิ่งสับสนเพราะว่าตอนเช้าๆคุณอนุทินภูมิใจไทยก็บอกว่าเย็นวันนี้จะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex คุณพีรพันธ์ทางฝั่งรวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าจะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex นะครับแต่ไปไปมา ไปมาทำไมจึงไม่คุยกันจึงแปลกใจ
หนึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่แจ้งทราบนะครับว่าตอนนี้ขณะนี้ร่างเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็กระบวนการก็เป็นไปตามอย่างไรแล้วบอกไทม์ไลน์ว่า อาจจะมีการเสนอครม.เมื่อไหร่และจะเข้าสภาเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับ
ไทม์ไลน์
ไม่ได้มีการลงรายละเอียด
อ๋อหมายถึงมีการคุยเหมือนกันแต่เป็นการรายงานอัปเดตความคืบหน้างั้นเหรอคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องของ แค่นั้นครับแค่นั้นก็คือแค่แจ้งเพื่อทราบเฉยๆว่าณขณะนี้ร่างเนี่ยถึงไหนแล้วเสร็จแล้วหรือยังนะครับแล้วก็จะมีการเข้าครม.เมื่อไหร่และจะมีการไอ้นั่นเมื่อไหร่จะมีการเข้าสภาเมื่อไหร่นะครับซึ่ง ท่านภูมิธรรมเองก็อยากที่จะให้พรรคร่วมเนี่ยไป พูดคุยกันนะครับภายในพรรคตัวเองนะครับหลังจากร่างเสร็จแล้วก็การทำวิจัยวิจารณ์เสร็จแค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องไอ้ Entertainment Complex เลย
เดี๋ยวด้วยความเคารพฟังไปฟังมาฟังไปฟังมา เมื่อวานตอนเย็นในที่ประชุมพรรคร่วมก็มีเรื่องของ Entertainment Complex
คุยกัน
แต่เป็นเรื่องของการแจ้งเพื่อทราบไทม์ไลน์ของร่างพรบไปถึงไหนอย่างไร
แค่นั้นครับใช่
พร้อมกับตบท้ายว่าคุณภูมิธรรมก็ตบท้ายว่าอยากจะให้แต่ละพรรค
ให้แต่ละพรรค
กลับไป ทำความเข้าใจกันภายในพรรคของตัวเองเรื่องร่างพรบฉบับนี้
ไม่ใช่แค่เรื่องพรบฉบับนี้ครับ
สรุป ครับ
ทุกเรื่องที่เราคุยกันใน
ครับครับครับ
ประชุมเมื่อวาน
ครับครับสรุปก็มีเรื่อง
จ้ะ
Entertainment Complex เข้าสู่การประชุมนั่นแหละแต่ว่าเป็นเรื่องของการแจ้งเพื่อทราบและเป็นประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องของไทม์ไลน์มันไปถึงไหน
ประชุมหารือ เพื่อทราบ
แค่นั้นเองครับใช่ครับถูกต้องครับ
แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีการพูดคุยถึงรายละเอียดว่ามันคือตอนแรกที่สื่อถามกันเนี่ย คือเหมือนกับว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องหลักแล้วก็พูดคุยกันถึงรายละเอียดซึ่งมันไม่มีฮะ
แล้วถ้าเช่นนั้นตอนเชิญประชุม
แจ้งวาระ
แจ้งวาระกันอย่างไรทำไมคุณอนุทินคุณพีรพันธ์จึงเข้าใจไปดังนั้นนั่นแหละครับว่าจะมีการพิจารณาเรื่อง Entertainment Complex
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าคือลักษณะการเชิญประชุมก็คือเชิญประชุมตามปกติทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับผม
แต่ว่าที่จริงนะคุณสรวงศ์ด้วยความเคารพจริงๆถ้าแค่ไทม์ไลน์ของร่างพรบ
ครับผม
Entertainment Complex นะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาพูดกันในวงประชุมระดับหัวหน้าและเลขาพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ไม่ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับพี่ดนัยครับมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องพรบ Entertainment Complex เท่านั้น นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ
อืม ครับ
องค์ประกอบของสภาตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับพรรคร่วมจำนวนเท่าเดิมหรือไม่นะครับพรรคฝ่ายค้านจำนวนเท่าเดิมหรือไม่
ครับ ครับ
จะมีการตั้ง รองประธานสภาขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับจะต้องมีการเอาโควต้าของประธานกรรมาธิการสามัญในสภามาดู
ครับ ครับ
เนี่ยแหละครับอันนี้คือประเด็นหลักประเด็นใหญ่สำคัญแต่ว่า
ครับครับครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการประชุมพิเศษอะไรนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้เน้นย้ำเลย
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ยิ่งฟังก็ยิ่งงงคุณสรวงศ์เพราะว่าแต่ในแต่ละหัวข้อที่คุณสรวงศ์พูด บอกว่ามีการคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การตั้งรองประธานสภาจำนวนกรรมาธิการสามัญจะขยับปรับเปลี่ยนกันอย่างไรหรือไม่การหาตัวผู้สมัคร เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขตหนึ่งแทนหมออ๋อง เรื่องพวกนี้มันคุยกันในวงวิปมันคุยกันในวงอื่นได้นะมันไม่จำเป็นที่จะต้องยกมาคุยกันในระดับหัวหน้าพรรคเลยนะ
ไม่ คือ อย่างนี้ฮะมันไม่จำเป็นนี่ครับคือเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ พี่ดนัยครับเพราะว่าอย่างแรกเลยอะ
ครับครับครับ
เรื่องตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยไม่สำคัญตรงไหนครับทำไม ระดับหัวหน้าพรรคหรือรองหัวหน้าพรรคคุยกันไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้ว โควต้าตัวโควต้าในเรื่องของประธานกรรมาธิการมันก็มีผลกับพรรคการเมืองทุกพรรคอยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวผู้สมัครพิษณุโลกเขตหนึ่งซึ่งต้องแทน ท่านรองปฏิพัฒน์ที่หลุดตำแหน่งไปเนี่ย ก็มันก็สำคัญครับผมมองว่ามันไม่เห็นแปลกเลยครับ
ครับครับครับ
แม้ ไอเรื่อง Entertainment Complex ต่างหากที่ผมว่านั่นแหละคุยกันในวิปได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องไอ้พวกนี้สำคัญกว่าคือแล้วก็เน้นย้ำอีกทีว่าเป็นการเชิญประชุมประจำเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว
อืมครับครับ
นะครับไม่มีวาระอะไรพิเศษขึ้นมาเลยครับ
โอเคก็รับทราบกันตาม
อ่ะ
ครับผม
นี้โอเคกราบขอบพระคุณมากครับคุณสรวงศ์ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมากครับพี่ดนัยครับพี่อมรรัตน์
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะคุณสรวงศ์เทียนทอง